ในภาพรวมการจัดสรรงบประมาณเพื่อแก้ปัญหายาเสพติดแบบบูรณาการหลายกระทรวงนั้นสะท้อนทิศทางและความมุ่งมั่นของรัฐบาลและความจริงใจในการแก้ปัญหายาเสพติดอย่างจริงจัง จะเห็นได้จากโครงการ Seal Stop Safe ของรัฐบาลที่ท่านนายกแพทองธารชินวัตรได้แถลงผลงานในรอบ 2-3 เดือน แต่อย่างไรก็ตามครับท่านประธาน นอกเหนือจากผลการจับกุมที่มากขึ้นแล้ว สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน แล้วก็เราจะเพิกเฉยไม่ได้นั่นก็คือยาเสพติดจำนวนยาเสพติดที่หลุดลอดการจับกุมไป ทุกวันนี้นะครับท่านประธานเทคโนโลยีในการผลิตของชนกลุ่มน้อยในประเทศเมียนมาสามารถผลิตยาเสพติดได้วันหนึ่งไม่ต่ำกว่าเป็นหลักล้านเม็ดเพราะฉะนั้นแม้จับกุมได้เยอะ ยาเสพติดที่เล็ดลอดไปก็มีจำนวนเยอะเช่นเดียวกันครับท่านประธาน สิ่งบ่งชี้นะครับประเด็น KPI ที่สามารถสะท้อนประสิทธิภาพในการจับกุมแก้ปัญหายาเสพติดส่วนหนึ่งก็คือราคาขายยาเสพติดตามท้องตลาด ยิ่งราคาขายมีราคาถูกเท่าไหร่ นั่นหมายความว่ายาเสพติดที่เล็ดลอดไปสู่สังคมนั้นมีมากขึ้น ในการจัดสรรงบประมาณปี 69 นี้ผมอยากเห็นนะครับใน การพัฒนาแล้วก็การมุ่งเน้นแก้ปัญหาใน 3 ประเด็นหนึ่งก็คือในส่วนของการสกัดกั้นและก็ปราบปรามภายในประเทศ อยากเห็นการบูรณาการร่วมกันอย่างเข้มข้น และก็มีประสิทธิภาพของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องครับ ไม่ว่าจะเป็นปปส. เจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ทหาร เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ในประเด็นที่2ครับ ผมอยากเห็นการใช้เทคโนโลยีในการสกัดกั้น การลักลอบขนถ่ายขนย้ายยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นการใช้โดรน การใช้เทคโนโลยี AI เข้ามาตรวจจับการลักลอบ แล้วก็มีการส่งผลมีการแจ้งพิกัดในการลักลอบอย่างชัดเจนแล้วก็รวดเร็ว 3 ครับท่านประธานครับ เหนือสิ่งอื่นใด การแก้ปัญหาที่ยั่งยืนนั้นก็คือการแก้ปัญหาที่ต้นตอทราบกันดีครับวันนี้ แหล่งผลิตนั้นอยู่ในชนกลุ่มน้อยประเทศเมียนมาแต่ว่าด้วยความที่ สภาพประเทศของประเทศเมียนมาเองนั้นเป็นสภาพประเทศที่มีการเมืองที่ซับซ้อนมีความไม่เป็นเอกภาพเป็นไปได้หรือไม่ครับที่จะมีการเจรจาทั้ง3ฝ่ายโดยใช้นโยบายของการต่างประเทศโดยการแลกผลประโยชน์ แลกเปลี่ยนผลประโยชน์กันครับขอให้ชนกลุ่มน้อยเนี่ยเลิกผลิตยาเสพติดแล้วไทยเนี่ย ขอเป็นรัฐที่ไปรับซื้อสินค้าอย่างอื่นของชนกลุ่มน้อยนี้ได้หรือไม่ไม่ว่าจะเป็นสินค้าเกษตรในรูปแบบสินค้าเกษตรหรือว่าประมงหากดำเนินการได้ตามที่ว่าครับท่านประธานผมเชื่อว่าปัญหายาเสพติดจะลดน้อยลงอย่างมีนัยสำคัญสังคมจะปลอดภัยอยู่ด้วยความคลายความหวาดระแวง